เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V อีกแล้วครับผมช่วงนี้กำลังติดๆก็คือมาแรงจ้าดก็แบบว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นฆาตกรที่ผมเนี่ยสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะก็ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าฆาตกรนั้นมีชื่อว่าฮาราบาลบูบูนะก็แบบว่า ตัวนี้เลยแต่ว่าผมเนี่ยผมจะไม่ได้ซื้อเพราะว่ากูไม่มีตังค์แล้วนะครับก็แบบว่าจะใช้เป็นบัตรทดลองแทน <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อย้อนหลังนะครับเดี๋ยวแบบว่าเล่นให้เป็นก่อนเล่นให้ตึงก่อนอะไรเงี้ยคือผมยังมีบัตรเช่าไงก็แบบว่าเราจะมาเล่นตัวละครนี้กันเพราะว่าผมได้ลองเล่นไปแล้วครั้งแรกในไลฟ์เนี่ยรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะไป ก็วันนี้ผมจะเล่นโหมดทั่วไปธรรมดา easy easy ไปก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้มากๆเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าสำหรับเจ้าชื่ออะไรวะฮัลลาบาลูนะครับผมมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับโรงพยาบาล จริงๆมันเป็นเกมที่สองของผมแล้วแหละเพราะว่าเกมแรกผมเจอบอทไงคือถ้าออกเกมมันอาจจะโดนแบนหรือไม่ก็ เสียแบบคะแนนเด็กดีผมก็เลยไม่ออก ก็ถือว่า warm skill ไปรอบนี้ไม่น่าจะเจอบอทละ แปะดำไปก่อนดี เอาแล้วช็อกสุดขีด เฮ้ยอุ้มไม่ได้เดี๋ยวโดนไฟฟ้าช็อตแน่ผมว่า มันอาจจะแกล้งล้มไง แบบเอ้ยแอคล้มหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย แต่พอมันอุ้มเรามันจะโดนช็อตแล้วก็หล่นโอ้โหเนี่ยแผนมันนะ คือผมอ่านใจมันถูกเลย โอเคผมจะ เล่นเล่นอยู่แถวๆนั้นแหละ บิงเลย หนึ่งทีไป ขำๆ หรือว่าทำความเสียหายนะเอาเทเหรอ เฮ้ย แปะแดง แปะดำ ไม่โดน กระโดดข้าม แปะดำ กระโดดข้าม โดนช็อต ช่างมันแปะแดง โหดปะ คือผมเอาจริงแล้วเดี๋ยวนี้คือเวลาอัดคลิปนี่คือผมไม่คอนเทนต์แล้วผมเม้มแล้ว คือเอาจริงเลยอะแค่นั้นแหละ น้องๆจะได้เห็นแบบว่าเอ้ยพี่เน็ตแม่งพัฒนาว่ะอะไรเงี้ย ผมก็เอาจริง เวลาผมเล่นอะ เอาดีสองสี่นะเดินเข้ามาช่วยอ่ะ สองสี่อีสปอร์ตนะ แล้วผมวางเลย ก็ผมเอาตายอ่ะแค่นั้นแหละ คือเอาขาด โอเคตายแล้ว แล้วผมโดดข้าม แล้วผมแปะ แล้วผมแปะ แล้วผมแปะแดง แปะขาว แปะดำแปะแดงแปะดำ แล้วก็ โอ้ยโหดไปเนส โอ้โหถ้าโหดอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวแบบทีมคงทีมแข่งเขามาจับตาแมวมองทำไง เอา เฮ้ย ล้มไม่ล้ม ซ้ำเลย กระโดดข้ามดิ แปะอะไรไม่รู้อะ แปะดำไปแล้วใช่ปะ แปะดำก็แปะขาวต่อเหลือแดง เฮ้ย แป๊บนึงเอาทีละคนดิตรงนี้มันอยู่กันเยอะจังอะ แล้วอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยเนี่ยล้มไปก่อนไอ้ผู้หญิงนี่เหลือสีขาว ต้อง คือวงมันมั่วจนแบบว่าผม ดูสีไม่ออกอ่ะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึง ไม่ได้การแล้วอุ้มแม่งเลยแล้วกัน ไม่มีอีโก้แล้ว มันทำอะไรทุกคนอันนี้คือ skill ของมันเธอทำอะไร ล้มแทน แขวนเลย skill มันทำอะไรได้อะไอตัวเนี้ย ผมไม่สนครับ คือแบบว่า ไล่ใครอยู่ผมต้องเอาสุดไง แปะ แปะไปไหนอะ พี่ก็ตามดิ พี่ม้วนแดงมาม้วนขาวพี่แปะน้องล้ม น้องล้มพี่ก็อุ้มน้องมา พี่เอาน้องไปแขวนให้คนนั้นมาช่วย แสดงว่า เป็นนักบวชอยู่ใกล้ๆให้มันวางไอ้นี่อีกแล้ว skill อะไรของมันไม่รู้เนี่ย แปะแดง เฮ้ยน้อง อันนี้น้องโยนเกมนะคือน้องไม่ไหวกับพี่ใช่ไหม คือมันรู้ไงว่าเจอผมไงมันเลยแบบว่ายอมนะอันเนี้ย ไอ้นักบวชมันเพิ่งมาช่วย กูเลยเจอตัวนักบวชผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้เลย แต่เราลองหาดูก่อนว่าเขาไปไหน เจอละ พุ่งเลยเอาความเร็ว เอาความเร็วข้อแรก แปะขาว แปะดำอ่ะ แล้วหมุนหมุนทำไมหมุนเพราะว่าจะโดดดักหน้าไงแล้วตีไง แปะแดงพังไม้ก่อนไม่รีบ พังอีก วิ่งขวานะ เอาหลงลอย หลงลอย แล้วผมวับตามมาเลย ผัดขาว หมุน ตี โอ้โหดเกิน คือแบบว่าเล่นด้วยความใจเย็นนะ อันนี้คือผมแบบเล่นด้วยความใจเย็นนะ น้องๆว่าผมโหดไหม แต่ยังไม่ได้ใช้ skill F เลย ไอ้นักเต้นมันลุกมา มันชอบอยู่ที่เดิมแน่เลยอ่ะ ผมว่ามันน่าจะแบบอยู่แถวนี้แหละ มันจะไปไหนอีกวะ แปะดำอะ โดด แปะดำอีกรอบ แปะทำไม มีโดดอีกปะไม่ได้ดู skill เลย กำลังเมม เดี๋ยว แปะแดง เหลือขาว พี่พังก่อนเลยไหมล่ะ ไม้อ่ะ พี่ไม่รีบ สลับ skill เฮ้ย ไม่น่าสลับเลย แต่ว่าไม่เป็นไร ว้าย โดดสูงจัง กรีดแตกเลย ขันเมื่อกี้ ทำไมโดดสูงจังเลย เรียบร้อยครับ เกมแรกของผมก็เก็บสี่ไปเลยนะ ถ้าไม่รวมกับที่เล่นกับบอท เป็นไงทุกคนว่าตึงป่ะ ถ้าตึงก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ถ้าแบบว่าอยากดู การเล่นโถของผมอ่ะ โอเค ไลที่ติเลยสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลย มาครับผมเกมที่สองของเรานะ เป็นโรงงานผลิตอาวุธนะ เริ่มกันเลย หาคนก่อนอันดับแรก โอเค เจอ แปะแดง เออผมจำได้ว่าน้องๆบอกว่าให้เราแบบแปะแดงไว้ท้ายสุดนะ เพราะว่ามันจะใบ้ skill อะไรเงี้ย ผมเพิ่งนึกได้แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเราผมจะพยายามทำตามที่น้องๆบอก อุ้ยโดนตัน skill เรายังไม่พร้อมไม่ครบเลย อันนี้เขาพับไม้แต่ผมรัวๆ แปะดำ นะโอเค เนี่ยผมกดผิดอ๋อ skill มันช้าด้วยอ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้กระโดดอ่ะ รออย่างนี้เป็นชั่วโมงดิ แปดหนึ่ง ทำตามเลย โอ้มันพับรัวๆ อุ้ยเกือบได้ตีแบบบลูทูธ แต่ถ้าข้ามโดนนะ ถ้าข้ามก็โดน ได้ลมแล้วหนึ่งนักปรุงน้ำหอมซะด้วย เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแน่กูต้องมีอะไรแปลกๆ ว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆ มานี่เลย คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ ล้มไปก่อนล้มแทนเลย โอเคเราได้คนหนึ่งมาแต่ว่าโดนไปสองเครื่องแต่เขาพับไม้แทบหมดแมปแล้วเนี่ย เกือบครึ่งแมปอ่ะ ผมต้องเฝ้าแล้วแหละใช่ปะ เอาโดน แปดดำ แปดขาว ย้อนหนอย้อนหนอ ย้อนสอนพี่หรอ ย้อนสอนพี่หรอ ผัดสีขาวน้องย้อนสอนพี่หรอ ลงกับเพื่อนไปก่อนนะ โอเค เอามาแขวนแทนเลยก็ได้เดี๋ยวผมต้องไปไล่ไอ้ ไอ้นั่นก่อน ไอ้จอมยุทธอะ พุ่งเลย เฮ้ยมีพุ่งเหมือนกันหรอ อุ้ย อุ้ยโหโดนตัน ไม่เป็นไรครับ ผัดดำแล้วน้องมาผิดที่แล้ว ก็ล้มไปก่อนตรงนี้สามนะตอนแรก ก็แสดงว่าเพิ่งช่วยกันตรงนั้นอาจจะ regroup กันอยู่ เขาก็ค่อนข้างที่จะติดฮิว ถ้าผมไม่ได้พูดอะไรมากก็ขอไปด้วยนะทุกคน ผมพยายามเล่นให้แบบว่า ให้เพลงมันออกมาดีที่สุดไง น้องๆเข้าใจพี่ปะ ผัดสีแดง เฮ้ย ตัวนึง สลับ ต้องโดดข้ามต้องรอเขาโดดแล้วเราก็ข้ามแล้วก็เอาแดงตี เป็นไง โอ้โหตัวนี้เมนผมจัดผมบอกเลย คือแบบว่าอยู่ในการคำนวณหมดละ เฮ้ยโอ้โหต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย โป๊หมด โอเคนะปูน้ำหอมเฟสสองเหลือเครื่องเดียว เครื่องนู้นปั่นแยกกันอยู่ ปล่อยเครื่องนั้นปั่นดีกว่าผมไปไล่หมอนนี่ดีกว่า เฮ้ยอะไรอะโอ้ย โดดไปดิ โดดไปดิมาดิ วู้ฮู้ น้องๆไอ้นั่นต้องมาช่วยครับช่วยไม่ทันเอ้า โหลุกเอง เพราะว่าเครื่องเสร็จมีซาลาบาฮีน เขาเรียกว่ามีอดีซาลาบาฮีน เฮ้ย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  จะผลักไปไหนแล้ว เอามาอุ้ม เกมนี้ได้สามก็ถือว่าเราชนะแล้วเนี่ยเอาเลยดีปะ
อืม
อีกคนน่าจะเปิดประตูออกไปแล้วอะ เรียบร้อยแล้วได้สามก็ถือว่าชนะนะแล้วผมโอ้ยผมลืมใช้ skill นี้เลย ไม่เป็นไรก็ยังพอได้ใช้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่บ่อยส่วนมากผมจะเน้นแบบแปะเองมากกว่าอะไรเงี้ยก็แบบคมๆปะล่ะ น้องๆว่าพี่เก่งไหมพี่ถามรอบที่ร้านแล้วนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้าฮาลาบาลูนะก็แบบว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ย Survival เดี๋ยวต้องมาแล้วเดี๋ยวผมต้องเก่งไม่ได้แค่เก่ง killer เดี๋ยวผมต้องจุกโชว์น้องๆอีกนะก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ